สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเอา3ท่ามาช่วยกระชับปีกสะโพกตรงนี้นะคะ เรามีท่าแรกนะคะ เราจะใช้ผนังบ้านนะคะในการช่วยนะคะ ช่วงนี้จะช่วยลดและช่วยกระชับบริเวณที่มีส่วนเกินมานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ 3ท่านะคะ เหวี่ยงขาไว้นะคะ ช่วงนี้เราจะลดกระชับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะ 10 ทีเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ระหว่างยกขาขึ้นต้องกระดกปลายเท้านะคะ เราจะเมื่อยบริเวณ กระชับ กล้ามเนื้อบริเวณไหนให้โฟกัสในส่วนที่เราอยากจะเล่นนะคะ อยากจะให้มันลดนะคะ ต่อไปท่าที่2นะคะ เราคุกเข่านะคะ แล้วก็เตะขาออกเป็นแนว ตั้งฉากแบบนี้นะคะ ข้างละ10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับอีกข้างหนึ่งนะคะ 10 ครั้งเหมือนกันค่ะ นับ 1 ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ครั้งค่ะ ต่อไปนอนตะแคงนะคะ งอเข่าข้างที่ติดพื้นนะคะ แล้วยกขาที่ข้างที่ไม่ติดพื้นขึ้นนะคะ 10 ทีเหมือนกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เดี๋ยวจะทำอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ งอเข่าข้างที่อยู่พื้นนะคะ แล้วก็นอนตะแคงลงนะคะ อีกแขนหนึ่งยันพื้นไว้นะคะ นับ 1ค่ะ 2ค่ะ 3ค่ะ 4ค่ะ 5ค่ะ 6ค่ะ 7ค่ะ 8ค่ะ 9ค่ะ 10ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่ากระชับ ต้นขานะคะ ให้กล้ามเนื้อต้นขาเราไม่ปริ้นไม่หย่อนคล้อยออกมานะคะ ให้ได้ขาอันเรียวงามนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ การฝึกโยคะบำบัดต้องทำในทุกๆวันนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อจะได้จำแล้วก็จะได้ ไม่เจ็บไม่ปวดนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
แม่ขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมพี่ปุ๊กลงมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เจด้วยนะคะ มีคอมเมนต์อะไรเม้นไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบนะคะ